ริดสีดวง แต่เป็นริดสีดวงจมูก มันเป็นยังไงตอนนั้นอาการ
ก็เริ่มต้นจากเป็นภูมิแพ้นะคะคือ ช่วงแรกๆนี่คือหายใจไม่ออกมาประมาณสาม สามถึงสี่ปี แล้วก็ ทานยาภูมิแพ้ก็ไม่หายยังไงก็ไม่หาย เวลานอนเนี่ยประมาณสองปีกว่านอนอ้าปากเพราะหายใจทางจมูกไม่ได้เลยมันคลั่งอยู่ในโพรงจมูกเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
มันคลั่งอยู่ในโพรงจมูกนอนเนี้ยนอนหายใจทางทางปากใช่แล้วคอแห้งทรมานทรมานมากๆหลังจากนั้นประมาณสักเมื่อเมื่อปลายปี
ต้องหายใจทางปาก
ห้าหนึ่งคุณหมอบอกว่าต้องต้องผ่าตัดแล้วนะ
อืมหือ
ถ้าไม่ผ่าตัดในอนาคตเป็นมะเร็งแน่นอนก็นอนโรงพยาบาลก็ทรมานที่สุดเพราะว่าต้องอัด ผ้าก๊อซอยู่ในรูจมูกนะคะแล้วก็
แล้วหายใจทางไหนอะฮะ
ทางปากเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โหเสร็จแล้วไปรู้จักกับบิมได้ยังไงครับ
ก็ มีน้องคนหนึ่งคุณไก่นะคะไปแวะหาที่ร้าน
ครับ
แล้วก็เอาบิม ไปให้ทานบอกว่าพี่ปุ๊กต้องทานนะผมอยากพี่ปุ๊กหายก็ทานดูประมาณสักสัก สักครึ่งนึงนะคะสักครึ่งกระปุกนะคะ
อ่าฮะ
ก็เริ่มรู้เริ่มจะได้กลิ่น ค่ะ
อืม
เริ่มจะได้กลิ่นจากที่จมูกแบบไม่ค่อยได้กลิ่นก็เริ่มจะได้กลิ่นทีละนิดทีละนิดนะคะ
อืม อ่าฮะ
บิมแค่บิมบิมเช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ด
ทำไม
ริดสีดวงอันหลังนี่ได้ผ่าไหมฮะ
อ๋อยังไม่ได้พาไปพบคุณหมอเมื่อเมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วคุณหมอบอกว่ามันหายไปไหน
ยังไม่ได้ผ่า
หายใจได้ ปกติ
หายใจได้ปกติ
ได้กลิ่นหอมอันเย้ายวน
ได้กิน <laughs> ได้กินหมดแล้วค่ะ
ได้กลิ่นปกติแล้วอย่างอื่นที่ตามมามีอะไรอีกบ้างไหมครับหลังจากที่ได้บิมเข้าไปแล้ว
ค่ะ ก็ความดันลดลงจากที่เคยทานยาความดันมาห้าปี
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดก็ลดลง
อือหือ
โรคกระเพาะที่เคยทานทานสเตียรอยด์แล้วมันกัดกระเพาะทำให้เราแบบไม่อยากทาน
ครับ
ก็รู้สึกดีขึ้น